สวัสดีครับมื้อนี้ตามประสาจารย์บ้อบครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาพบกับเมนูครับ เฮ็ดกับข้าวแลงกินครับ มาเฮ็ดกับข้าวแลงกิน กับเมนูก้อย หมูบักนาวครับผม ไปลุยครับผมบ่เว้าหลายอย่างห่างส่วนนั้นก็ อาจารย์นักดนตรี
นี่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 
อาจารย์ดนตรีกับลูกศิษย์ของเขา ครับปล่อยเข้าไปครับผมส่วนผมเฮ็ดกับข้าว ไปจวด
ตึง
เดี๋ยว อาจารย์พาลูกศิษย์ของเขา
ตึงตึง ตึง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 
มาครับบาดนี้
หรือ
ซอยหมูครับฟัก
เราจะ ตึงในกระปุ๊บแล้วก็ตีใส่สองขาก็ได้
คั่นบักนาว
ทำไมทีนี้
ก้อยหมูบักนาวครับให้กินง่ายๆสไตล์บ้านๆไป
ตึงตึง ตึงตึง ตึงตึงไปตึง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 ก่อน ตึง
พี่น้องเลย ฮ้อนเอ้าครับ เช้าก็
เอานี่เดี๋ยวฟังดิ
42 43องศา อันนั้นก็สอนพินไปบ่ได้ฮู้เมื่อยฮู้หยัง ผมก็เฮ็ดกับข้าวคือเก่า เก่าคือเดิม เดี๋ยวนะ
ตึงตึง
จวดพี่น้องจวด
ตึง เป๊ะเป๊ะเลย
อันนั้นก็อาจารย์นักดนตรี
เป๊ะเลยนะนี่
กับลูกศิษย์ของเขา งานเดี๋ยว
เดี๋ยวผมฟังนี้ก่อนนะฟังเลยนะตรงนี้
โอ้ย ข้าวข้าวพี่น้องข้าว ขออนุญาตแจกข้าวจังหน่อยนะครับเด้อ
ฟังนะฟัง
กินลงไปแล้วเหล่า
มันจะมีอีกครั้งก็คือ
ตับมันบ่พังคือหัวใจหรอ ครับจวด
สองครั้งเวลาเราตึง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 นะ แป้งก่อน
โอ้เฮ้ยเฮ้ยยัง จวดเอาพี่น้องไหม ครับผมหลังจากเขาฟัก เรียบร้อยครับบาดนี้เอาสิมาคั่นบักนาวด้วยครับบาดนี้ มาบ่หลายห้างครับ
ง่ายเลยเนาะ
คั่นเลย
ได้เลย
มา ปาดบักนาวครับ เอามาครับวันนี้ปาดบักนาวเรียบร้อยครับบาดนี้ คั่นบักนาวจัก 3-4 หน่วยครับ มา ใช่ เอาบีบลงไปเลย เม็ดก็ลงไปพร้อม มา คั่นเลยครับ นาวแพงเลยนี่ คั่นเลย ขออนุญาตใส่ถุง เพื่อความสุขอนามัย คั่นเลยครับ ครับผมหลังจากเข้าขั้นบักนาวเรียบร้อยครับมาบัดนี้ มาครับมาปรุงเลยครับบัดนี้มา เอาจนพอนครับพี่น้องมันอยากกินมันจังหน่อยนะ อยากกินมันจังหน่อย มา
ไม่ค่อยเผ็ดมาก ใส่หมดแล้วหมดแล้ว
ข้าวคั่ว ไปเลยพี่น้อง น้ำปลา ผงชูรส ใส่หน่อย แซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายตัว เอาผงชูรสลงไป เอาคน
พ่อปรุงอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ปรุงสุกเลยเหรอ
จะสุกอยู่ค่อยไปคั่ว
เอาปรุง
เอาใส่น้ำลงไปพี่น้อง ใส่น้ำลงไปเลย เสียมันกันเลย น้ำปลา ฮะ
ดิบเหรอ
ขั่วขั่ว
ใช่
ขั่วอยู่ ไม่กินดิบหรอกนี่ จะกินอะไรบ่ได้ บ่ได้ชิม เอา ไป มาพี่น้องไผมักดิบกะดิบไผมักสุกกะสุกนะครับพี่น้องเด้อ แต่อันนี้ขออนุญาตกินสุกซะก่อน เดี๋ยวหูดับ
เอาแต่น้ำมันครับ
ไป อีกแล้วครับพี่น้องเรียบร้อยครับบัดนี้มา จากหลังจากดีขึ้นเรียบร้อยแล้ว
แค่นี้แหละ
มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับ คือเก่าเหมือนเดิม นี่เด้ แซ่บบ่ มันบ่แซ่บแล้วมันกินน่องไก่ล่ะ